สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rama Square พบกับแนนกัญญาดาศรีธรรมุปถัมภ์นะคะ วันนี้วันศุกร์แล้วค่ะส่งท้ายปลายสัปดาห์ขอให้มีแรงฮึดสู้กับการงานแล้วก็การจราจร ก่อนจะได้พักผ่อนกันเต็มที่เสาร์อาทิตย์ที่จะมาถึงนี้นะคะ มาถึงรายการเราเป็นรายการสดนะคะ1ชั่วโมงกับการอัดแน่นด้วยสาระน่ารู้ที่ดูง่ายๆ ดูสบายๆแต่ว่าจะได้แรงบันดาลใจในการดูแลสุขภาพแน่นอน รับรองว่าชม Rama Square แล้วคุณจะกินดีอยู่ดีชีวิตดีและมีจิตใจดีนั่นเองนะคะ ยิ่งวันนี้วันศุกร์ค่ะ เราจะได้ไปเปิดประสบการณ์นะคะ ของแขกรับเชิญในช่วงจิตคิดบวก วันนี้เป็นหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเขาฝ่าฟันวิกฤตในชีวิต ต่อสู้กับโรคมะเร็งร้ายด้วยพลังบวกในตัวเขาที่มีอย่างเต็มเปี่ยม วันนี้จะมาส่งต่อให้คุณผู้ชมแน่นอนนะคะ แต่ก่อนอื่นนะขออนุญาตส่งของดีให้คุณผู้ชมกันก่อนในช่วงแรกของเราค่ะ เป็นประจำทุกวันศุกร์แบบนี้เราจะออกสตาร์ทกันด้วยเรื่องราวของเกษตรกร ผู้นำแนวคิดเกษตรอินทรีย์ไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง วันนี้เราจะบุกลุยไปที่สวนผักข้างถนนของป้าสมนะคะ ซึ่งป้าสมเนี่ยก็จะพาเราไปดูฟักข้าวค่ะ เจ้าของชนิดนี้ที่แบบคุณประโยชน์แล้วก็สรรพคุณเขามีมากมายทีเดียว แล้วก็จะสาธิตวิธีการทำน้ำฟักข้าว เรียกว่าทำกันแบบสดๆ แล้วก็ดื่มกันแบบสดๆเลยนะคะ จะน่าทานและมีประโยชน์ขนาดไหนตามน้องนิกกี้แสนสนคนสวยไปพบกับป้าสมในช่วงฟาร์มสร้างสุขเลยค่ะ
ช่วงฟาร์มสร้างสุข
สวัสดีค่ะนิกกี้นะคะ สวัสดีพี่แนนแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะคะ ในช่วงฟาร์มสร้างสุขนะคะ เป็นประจำทุกๆวันศุกร์แบบนี้ที่จะพาคุณผู้ชมมาสูดอากาศบริสุทธิ์ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยถึงหลักแนวคิดในการปรับเปลี่ยนจากการทำเกษตรเคมีมาเป็นเกษตรอินทรีย์แบบปลอดสารพิษ 100% ของเครือข่ายเกษตรกรรอบๆฟาร์มสร้างสุขนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนี่ก็จะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้เทคนิคของเจ้าฟักข้าวเนี่ยนะคะ ที่เราจะแปรรูปมาเป็นน้ำฟักข้าวที่ดีต่อสุขภาพมากๆเลย จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะนี่ก็อยู่กับผู้ที่จะมาสาธิตถึงวิธีการทำน้ำฟักข้าวให้คุณผู้ชมได้รู้กันแล้วล่ะค่ะ ขอต้อนรับป้าสมของเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าสมสวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำฟักข้าว
ค่ะ ค่ะ
สูตรของมัน
ก็ม
วัตถุดิบที่ต้องใช้มีอะไรบ้างเอ่ย
ีฟักข้าว แล้วก็
อันนี้คือพระเอกของเราฟักข้าว
ใช่ค่ะแล้วก็เกลือนิดหน่อย แล้วก็น้ำผึ้ง
เกลือ
น้ำแข็ง
น้ำผึ้ง
น้ำต้มสุก
น้ำต้มสุก
แล้วก็น้ำเชื่อม
แล้วก็น้ำเชื่อม
ถ้าเพิ่มความหวาน ถ้าคนไม่กินหวานก็คือไม่ต้อง
ก็ไม่ต้องก็ได้ใช่ไหมคะ
แล้วมีมะนาว มีเสาวรส แล้วแต่เราจะชอบเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวมาก
อันนี้สำหรับการปรุงรส
ใช่
ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเป็นวัตถุดิบที่เราสามารถหาได้ในบ้านของเรา
คือมีในสวนเราอยู่แล้ว
ที่คุณผู้ชมก็สามารถทำตามได้ง่ายๆเพราะวัตถุดิบก็หาได้ไม่ยากนะคะ
มันเป็น
ทีนี้ขั้นตอนการทำมันเริ่มจากอะไรเอ่ย
เราจะมาเตรียมตัวนี้ก่อน เพราะว่าเราต้องฟักเอาเนื้อออกเสาวรส
อันนี้เสาวรส
ใช่ เก็บไว้หลายวันแล้วมันงอม มันก็จะ
เสาวรสมันปกติมันจะเป็นลูกใหญ่ๆป่ะคะ
ใช่ ถ้าใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันจะลูกใหญ่ แต่อันนี้ของป้ามันไม่กินอะไรก็คือให้น้ำเฉยๆ
ค่ะ อ๋อ
ปล่อยธรรมชาติมันก็เลยลูกจะเล็กหน่อย
ค่ะ
ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้
ต้องบอกว่าของส่วนผสมนี่ก็เป็นพืชผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษเหมือนกัน 100% นะคะ
ใช่ 100%
อันนี้ใช้สำหรับปรุงรสเพิ่มความเปรี้ยว
ออก ใช่ มันจะเปรี้ยวอมหวานนิดๆ ถ้าคนที่ไม่ชอบหวานก็คือตัวนี้มันจะมีประโยชน์ด้วย
อื ม ค่ะ
แล้วก็มีมะนาว
อ่ะ
ถ้าคนชอบเปรี้ยวก็เติมมะนาวได้
อ่าแล้วขั้นตอนต่อไปอะไรเอ่ย
อันนี้เดี๋ยวป้าจะทำตัวนี้ก่อน
โอเคอันนี้คือฟักข้าว
ใช่ ลูกมัน
ฟักข้าวนี่ในการเลือกฟักข้าวมาใช้นี่เราควรจะเลือกแบบไหนคะ
สีแดงจัด จะงอม ก็คือตัวเนี้ยสีจะแดงจัด ตัวนี้ยังใช้ไม่ได้
อันนี้คือสุก
เนื้อจะแข็งสุก
ค่ะ
พอดี อันนี้ก็เริ่มแล้ว แต่ว่าข้างในใช้ได้ แต่เนื้อนอกจะใช้ไม่ได้จะแข็ง
คือถ้าหากว่าเหลืองๆแบบนี้คือยังใช้ไม่ได้
ยังแข็งอยู่
ควรจะดูแบบที่แดงๆแบบนั้นใช่ไหมคะโอเคสีแดงจัดๆอ่า
ใช่สีแดงจัดจัด ลองมอง
อันนี้ก็เป็นฟักข้าว
นี่ค่ะ ข้างในมันจะเป็นแบบนี้
นะคะอ๋อ
แล้วเราก็มาเอาเยื่อเนื้อเนี่ย เยื่อที่หุ้มเม็ดเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้จะไม่มีรส แต่ถ้าเอาตัวนี้ก็ใช้ได้ แต่ตัวนี้จะกินแล้วมันจะออกขมๆนิดๆ
ฝาดฝาด
เฟื่อนๆ คนที่ไม่ชอบก็จะ
ค่ะ
กินยากอ่ะ
อืม
แต่คนชอบกินก็กินได้อยู่
อืม
ถ้าใช้แบบต้มก็ได้ แต่นี่แบบต้มมันเรื่องเยอะ
ค่ะ
แต่เก็บได้หลายวัน
ปกติฟักข้าวแล้วมันจะให้รสชาติไปในทางไหนคะ
มันจืด และจะกินเฟื่อนๆนิดนึง
จืด
แต่เม็ดในนี่จะออกหวานหวานนิดๆ
อ๋อ
ตัวเม็ดเนี่ยจะหวานนิดๆ อมดูดได้เลย ถ้าคนเป็นมะเร็งอ่ะ เขาจะชอบดูด เขาเคยมาที่บ้านป้าเนี่ย แล้วเขามาเจอเขาตักกินเดี๋ยวนั้นเลย เขาบอกเขากินได้ แต่ป้าก็ลองแล้วมันจะออกหวานนิด
ก็คือมีฤทธิ์ทางยาให้ประโยชน์ต่อสุขภาพนั่นเองนะคะ
ใช่ ตัวนี้ถ้ากินอย่างเงี้ยสดๆถ้าคนเป็นมะเร็งอ่ะดีมากเลย เพราะเนี่ยเราทำน้ำกินอย่างเงี้ยเช้าเย็นเช้าเย็น เช้าแก้วเย็นแก้วหนึ่ง จะช่วยได้เยอะ
ก็คือในตัวฟักข้าวมีสารต้านอนุมูลอิสระ
ใช่ ประโยชน์ป้าพูดไม่ค่อยถูกอ่ะแต่รู้ว่าประโยชน์มันเยอะไง
ที่ดีต่อสุขภาพ ค่ะ อันนี้เราก็มา
เจอน้ำ
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เอาแต่ตัวเนื้อเยื่อ
ใช่
มันใช่ไหมคะ
มันกินง่ายหน่อย <laughs> เพราะว่าตัวนี้มันจะออกเฟื่อน
อา ค่ะ อันนี้คือน้ำ
ๆน้ำต้มสุก
ต้มสุก
อุ๊ย
ละลายน้ำนิดหนึ่งเนาะ
เพราะเราต้องมาผสมกับไอ้น้ำเชื่อมตัวนี้มันจะแค้น
ค่ะ
เราใช้แค่นิดเดียวแล้วก็นี่ก็ได้โอ้โห เยอะอยู่
วันนี้ที่เราจะทำอย่าง ฟักข้าวผลหนึ่งเงี้ยค่ะรับประทานได้ประมาณ1แก้วไหมคะ
3-4 แก้วได้ค่ะ
3-4 แก้วเลยเหรอ
เพราะถ้า1แก้วเลยมันจะเข้มข้นไปอ่ะเยอะไป
อืม แล้วจากนี้ขั้นตอนต่อไปทำยังไงเอ่ย
พอละ อันเนี้ย
เราก็ใช้น้ำฟักข้าวที่มันเข้มข้น
เนี่ยค่ะจะได้ลักษณะนี้
ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือ1ลูก
นี่จะได้ประมาณ3แก้วเลยเนี่ยนี่ก็ใส่น้ำผึ้ง
ใส่น้ำผึ้งเข้าไปอันนี้คือปรุงรสตามความชอบของเราเนาะ
ปรุงรส ใช่
อันนี้ใส่สักประมาณ 1ช้อนโต๊ะ
1ช้อนโต๊ะประมาณนั้นหอมๆถ้าเราชอบเดี๋ยวจะต้องทำไปชิมไปอันนี้มันไม่มีกะเกณฑ์ของป้าจะทำก็คือตามชอบ
ก็คือปรุงรสได้ตามใจชอบเลยตามเรา
ตามชอบ บางคนไม่ชอบเลยเขาก็จะกินจืดๆได้
รสที่เราชอบ ค่ะ
บางคนเป็นเบาหวานด้วยเป็นมะเร็งด้วยก็จะตัดตัวนี้ไปแต่น้ำผึ้งมันเป็นยาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่เกลือป่นนิดหน่อยตัดรส
โอเค
ไม่ต้องเยอะ
ใส่เกลือป่นนิดหนึ่ง
จ้ะ
ค่ะ
เนี่ยถ้าไปกินเป็นยาแบบนี้ถ้าทานได้ก็ดีนะ เพราะมันเข้มข้นตอนนี้ป้าจะใส่น้ำต้มสุกให้เยอะหน่อยเราจะได้ใสๆแล้วเดี๋ยวใส่น้ำแข็งกินแบบ
ค่ะ ให้มันเจือจาง
สดชื่นอ่ะกินเป็นสดชื่น ถ้าไปทำใส่ตู้เย็นไว้อ่ะมันก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง
อืม
เนี่ย เดี๋ยวถ้าชิมแล้วมันไม่หวานเติมเนี่ยตัวนี้พอแล้วได้
ค่ะ
2-3 แก้วละ
ค่ะ
แต่ถ้าเราจะกินเปรี้ยวเราก็เติมตัวนี้ลงไป ตัวนี้จะช่วยความเปรี้ยว แล้วก็ได้ประโยชน์เยอะ
อันนี้ก็เพิ่มรสเปรี้ยวให้กับน้ำฟักข้าวเรา
อะไรนะมันมีอะไรนะวิตามินซีเหรอ <laughs> ป้าไม่เข้าใจ
ให้วิตามิน
ใช่ตัวนี้ มันจะออกหวานออกเปรี้ยวนิดๆเดี๋ยวรสชาติมันจะเปลี่ยนเดี๋ยวหนูชิมใหม่นะแต่ถ้าต้มอ่ะมันเรื่องมันจะเยอะไงก็เลยแม่ก็จะทำกินอย่างนี้ประจำ
อันนี้ก็เทใส่แก้วแค่นี้เองเหรอคะ
ลืม ใส่แก้วแล้วเดี๋ยวใส่น้ำแข็งใช่แค่นี้ก็เสร็จแล้วแค่นี้ก็ทานได้สำหรับคน
อา โอเค
ถ้าเขาเรียกคน
จริงๆเราจะเอาไปแช่เย็นก่อนก็ได้
ได้ ถ้าคนชอบกิน
และอย่างนี้เราควรรับประทานสดหรือว่าควรจะเก็บไว้ในตู้เย็นได้
กิน
ด้วย
อย่าให้เกิน24 ชั่วโมงเพราะว่าเราไม่มีสารใช่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าเรากินอย่างนี้ดีกว่า
ย้ายข้ามคืน ค่ะก็ทำเสร็จปุ๊บก็
อือฮึ
คือทำแค่พอประมาณว่าเรารับประทาน
ใช่
กันในครอบครัว
เพราะตัวนี้เราผ่าแล้วเราทำไม่หมดเราก็เก็บใส่ตู้ไว้ได้ เดี๋ยวจะให้ลองชิมตอนมีน้ำแข็งว่ามันเปลี่ยนแล้วมันจะเป็นยังไง เพราะว่า ส่วนมากอ่ะ ถ้าร้อนๆมาเนี่ยเหนื่อยๆเวลาทำสวนเข้าไปเหนื่อยๆก็จะกินอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันจะ สดชื่นอ่ะ
อืม
ลองเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ประโยชน์เยอะกินให้หมดแก้วได้ยิ่งดีเช้ามาเธอถ่ายสบาย ไงรสชาติ
อืม อร่อย
นะเนี่ยทำอย่างนี้ดีกว่าไปต้ม ต้มมันเรื่องมาก
สดชื่นเนาะ
ถ้าร้อนๆมารู้สึกว่าดีอ่ะป้ากินแล้วรู้สึกว่ามัน เข้าท่าดีเพราะช่วงนี้ฟักข้าวที่บ้านจะเยอะ เสาวรสก็มีแต่ต้องแย่งกับกระรอกหน่อย
และนี่ก็เป็นเทคนิควิธีการทำน้ำฟักข้าวที่คุณผู้ชมสามารถทำตามได้ง่ายๆที่บ้านนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณป้าสมมากนะคะที่มาสาธิตถึงวิธีการทำน้ำฟักข้าวในวันนี้และสำหรับสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมนะคะมาที่ฟาร์มสร้างสุขแล้วก็จะพาคุณผู้ชมไปสาธิตถึงวิธีการทำอะไรนั้นต้องติดตามค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับไปเจอกับพี่แนนในสตูได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
กลืนน้ำลายดังเอื้อกเลยนะคะ อยากจะชิมสักแก้ว2แก้วนะคะ ขอบคุณน้องนิกกี้ที่พาเราไปหาผสม แล้วก็ดูวิธีการทำน้ำฟักข้าว ซึ่งง่ายและใช้เวลาแป๊บเดียวเองคุณผู้ชมค่ะ ฟักข้าวเนี่ยมีฤทธิ์ทั้งขมแล้วก็ฤทธิ์เย็นนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะช่วยดับร้อนได้เป็นอย่างดี แล้วก็ช่วยแก้พิษไข้ด้วย จริงๆสรรพคุณมากมายเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าเราปลูกเองแบบปลอดสารพิษ ก็ลองเอามาทำน้ำฟักข้าวรับประทานดีต่อสุขภาพแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ พักสักครู่ช่วงหน้าก็มีเรื่องดีๆรออยู่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับดนตรีเพราะๆแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ